มั่นใจในตัวคณะกรรมการได้ว่าเป็นบุคคลที่ทรงเกียรตินะคะมีความซื่อตรงแน่นอนนะคะ สำหรับรางวัลนะคะ ชนะเลิศ สองพันห้าร้อยบาท
ทุกคนคะ อี พี นี้นะคะ
พร้อมใบประกาศเกียรติบัตรจากท่านประธาน
ประธานกำลังเปิดพิธีการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเนี่ยสองพัน
แล้วก็
บาท
ประกาศถึงรางวัลวันนี้ค่ะ
นะคะพร้อมกับ ใบประกาศเกียรติบัตรจากท่านประธาน รองชนะเลิศอันดับสอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพร้อมใบประกาศเกียรติบัตร แล้วก็รางวัลชมเชยก็คือทุกกลุ่มที่เนี่ยมาในวันนี้กลุ่มไหนที่ไม่ได้หนึ่งสองสามก็จะเป็นรางวัลชมเชยอีกห้ารางวัลนะคะรางวัลละเจ็ดร้อยบาทพร้อมใบประกาศเกียรติบัตรจากท่านประธานนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพวกเราจะกลับไปมือเปล่านะคะ ยังไงก็ได้แน่นอนนะคะ ไม่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่งนะคะ ส่วนเกณฑ์การให้คะแนนที่คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติได้ เตรียมมาแล้วนะคะจากประสบการณ์ที่ท่านได้สั่งสมมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความประณีตความสวยงามยี่สิบห้าคะแนนนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ยี่สิบห้าคะแนน ความตรงต่อเวลา สิบห้าคะแนนตอนนี้พวกเราได้ไปแล้วเน็ตเน็ตสิบห้าคะแนนทุกกลุ่มเพราะมาตรงต่อเวลาทุกกลุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็ความรวดเร็วอีกสิบห้าคะแนนนะคะการแข่งขันต้องดูเวลาด้วยเมื่อวานเทศคีรีก็ขอเริ่มเปิดกิจกรรมในการประกวดย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะในนามของผู้เข้าอบรมนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านพัฒนาการอำเภอมัญจาคีรีเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มา
ว่ามันหน่อยอยู่เด้ สีน้ำสีหน่อยอยู่
นี่ลงสีแล้วค่ะ
สีเคมีอันสีอันเนี้ย
สีธรรมชาติ
เอาหยังใส่บ่มีมันมีแค่นี้ซึ่งนั้นใส่บ่ได้
อืม นี่เริ่มทำการย้อมแล้วนะคะทุกคน แม่แม่อันนี้เอิญว่าสีอหยังคะแม่
ฝาง
สีฝาง อ๋อ ฝางใส่สีแดงนะคะ นี่กำลังจะเริ่มลงแล้วนะคะ กำลังพับผ้าแล้วค่ะ พับผ้าละสู้ๆนะคะ สู้ๆนี่เริ่มแล้วค่ะ ทีมนี้ตำบลนางงามนางงามนางงามลงไปแล้วนะจ๊ะ
เพียงเขาเพียงว่าไป
กำลังขอกำลังขอเพลงแล้วนะคะ
ผู้ใดเต้นผู้ใดเต้นใส่เพลง
เฮ้ย อ่ะเต้นค่ะเต้นอ่ะเอ้ยมาแล้วค่ะ นี่นี่คือลีลาการย้อมผ้าของตำบลนางงามนะคะสาวๆตำบลนางงามมาแล้วค่ะ นี่
เขาลือเขาลันดังสนั่นทั่วโลก
นี่ตำบลนางงามนะคะลีลาลีลาการย้อมผ้านะคะทุกคน
ว่าสาวเล่บ้านนา น้องกันดานั้นงามกว่าไผ เสียงข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจ
มันต้องอย่างนี้นางงามค่ะนางงาม
เสียงข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจบอกว่าที่ไป
เออ
งานใดไผก็บอก
เออ
สาวเล่ บ้านนา
เออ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 
ได้ยินเสียงสายเลยอยากมาให้เห็นอยากสัมผัส
ม่วนๆค่ะทุกคน
ว่าได้เห็นที่งามแต่ว่า
อ๋อนักร้องอยู่นี่ค่ะ
ให้รู้จักแน่ว่าสาวเล่บ้านนา
นักร้องอยู่นี่นะคะ
ให้รู้จักแน่ว่าสาวเล่บ้านนาเดี๋ยวนี้อยู่ใส่แล้วนะหรือว่ากันดาน้อง
นี่คือลีลาการย้อมผ้านะคะย้อมผ้าที่กองเชียร์ค่ะกองเชียร์
งาม
เออเออเออ
จนทั่วแก่แฟนขโมย
เออ
บ่เห็นเนื้อนวลสมคำเขาลือ
อ่ะทีมต่อไปค่ะทีมต่อไป
เอ้ยน้องลาเจ้าอยู่ใส่แล้วน้อง
หนองแปนค่ะหนองแปนอันนี้จากทีมหนองแปนค่ะอันนี้ลงมาแล้วค่ะอันนี้สีแดงจากครั่งนะคะ พันอันนี้สีสีจากอีหยังค่ะ
ครับ
อันนี้สีจากอีหยังค่ะ
อ่า ใครได้มา
ฟางอ๋อฟางค่ะฟางจากไม้ฟางนะคะ
งาม
โอ้โห
บ่นางอยากมาฝากใจเอาไว้น้ำน้องกันดา
นี่ค่ะนาง
อยากมาฝากใจเอาไว้น้ำน้องกันดา
เริ่มแล้วค่ะทุกคนเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วความม่วนอยู่หม่องนี้ค่ะการย้อมผ้า เออ อ่า
เอาเด้อพี่น้องเด้อมามัวนำกัน สร้างพี่ละ ตัดเสียได้ไล่พี่ละ
อ่า ทุกคนคะอันนี้ของ ตำบลนี้ลงไปแล้วตำบลคำแคนค่ะอ่าคำแคนคำแคนเชียร์คำแคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะม่วนม่วนค่ะม่วนม่วนค่ะคำแคนลงไปแล้วนะคะฝางฝางฝางลงไปแล้วค่ะตอนนี้ นี่ แต่ละทีมลีลาเด็ดมากค่ะทุกคนลีลาเด็ดค่ะบอกไว้เลยว่า ถ้างานนี้ชยาไม่มานี่ชยาถือว่าพลาดมากเลยนะคะชยาพลาดแท้ๆค่ะถ้ามามางานเนี่ย ม่วนๆค่ะนี่นี่ ลีลาลีลา
ค่ะเวลาที่เราแข่งขันนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถ้าใครช้ากว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คืออ่าขั้น
ในการแข่งขันหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อันนี้อีกทีมหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทีมจาก เทศบาลจ้ะ เทศบาลอำเภอมัญจาคีรีนะคะโอ้หน่วยงานรัฐค่ะหน่วยงานรัฐสุดยอดต้มหมดหนึ่งแล้ว นี่นี่ทุกคน ต้องมีลีลานะคะลีลาดูลีลาซะก่อนนี่สาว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 ๆหน่วยงานรัฐก็เข้าร่วมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านหัวหน้าจิตราพรก็ร่วมด้วยนะคะขอบคุณหัวหน้าค่ะ ทุกคนดูนะคะ เป็นหน่วยงานรัฐที่น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้หน่วยงานรัฐของเรานะคะ มันต้องม้วนอย่างนี้ มันต้องม้วนอย่างนี้ เป็นไงล่ะคะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดแล้วค่ะ อันนี้หน่วยงานรัฐของเรานะคะ จากพชค่ะ แล้วก็เป็นของเทศบาลอำเภอมัญจาคีรีค่ะ โอ้ยมวนอิหลีค่ะมือนี้มวนอิหลีค่ะ นี่อ่ะทีมต่อไปนะคะ เดี๋ยวชยาจะพามาดูทีมต่อไปนะคะ อันนี้ อีกทีมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชยาจะพาเข้าไปคุยกับคุณพี่ค่ะต้องเรียกคุณพี่นะคะงานนี้ คุณพี่คุณแม่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จากทีมไหนคะ
เขาค่ะ
ตำบลกุดเขาอบตกุดเขาค่ะ นี่หน่วยงานรัฐเช่นกันค่ะ ทุกคน นี่ในกำลังยุ่มไปแล้วนะคะ อันนี้สีจากฝางหรือเปล่าคะ อ๋อสีจากฝางอันนี้ลงไปแล้วไปแล้วนะคะหนึ่งสีค่ะ ดูเตาเตาทุกคน มาแล้วค่ะมาแล้ว อันนี้หน่วยงานรัฐของอำเภอมัญจาคีรีนะคะ นี่
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดคือกองเชียร์ค่ะ แล้วก็ทีมงานค่ะม่วนอย่างเดียวค่ะ
น้องคืนนั้น
นี่นี่
สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
โอ้ยมวนหลายทุกคนชยามวนหลาย <laughs> ชยากับมวนน้ำมัน
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
ม่วนอย่างเดียวค่ะ นี่เลย
ไอ้ก็ฝากทับน้อง
อ่าอ่า
ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
โอ้ เทไปอีกแล้วหนึ่งสีนะคะ
ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความ
อันนี้สีอะไรคะ
ให้สดใสหวังว่าน้องคนดีก็เห็นใจหรือติดลาย
อ่าผิดสีเอาใหม่เอาใหม่
นี้
ใส่ผิดเอาใหม่เอาไม่ผิดค่ะทุกคนชยาบอกผิดเองเอาใส่ไหม
จะหาเงินทองไปขอแต่ง
อ๋อ อันนี้เป็นฟางแล
ถ้าจองแต่ง้ได้พร้อมจะไปขอ
ว อ่า
ขอให้น้องคนดี
มีฟางมาแล้วอ่าดูแต่ละทีม
ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น
ขมักเขม้นกันเลยค่ะทุกคน
วันวิวา
ย มาดูสาวงามตำบลนางงามต่อนะคะ นี่ตำบลนางงาม แต่กองเชียร์เนี่ยสุดยอดเลยค่ะทุกคน นางงามกำลังจับผ้าแล้วนะคะ จับผ้าแล้วค่ะตอนนี้ จะจุ่มแล้วนะคะ อันนี้ตำบลนางงามจุ่มไปแล้วค่ะ จุ่มไปแล้ว จุ่มไปแล้ว จุ่มสี จุ่มสี โอ้อันนี้สียังคะเนี่ย สีจากยังคะแม่
ต้นฝางต้นฝางค่ะ
อันนี้ฝาง
ฝางจะเป็นสีม่วง
โอเค ฝางเป็นสีม่วงค่ะทุกคนนอกจากในความมวลศิลป์เขายังในความรู้เรื่องการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาตินะคะ นี่ชยาก็เพิ่งเห็นเหมือนกันละค่ะ
ครับอากาศก็ร้อนเนาะครับก็อดเอานะครับเด้อพี่น้องเราก็ได้นะครับ
อากาศร้อนเกิด สวยงามมากค่ะทุกคน
สวยงามมากค่ะ
นี่ เอาควันกับควันบาทเนี่ยเอา <laughs> ควันกับควันมวนกับมวนแนวใดละบะเนี่ยมวนกับมวนควันกับควัน
ครับดีเจ
หมอลำกับมี่บัดเนี้ย
ที่ด้วย
นี่แหละคือมันจาของเรานะคะ นี่คือความม่วนซื่นค่ะอ้ามาคุณยาย อุ้ยสุดยอดแล้วสวัสดีค่ะ
ดินแน่นอน
อันนี้ของเข้าตำบลยังคะแม่ นาคาค่ะ ตำบลนาคามาแล้วค่ะ ทุกคนตำบลนาคาค่ะ นี่คุณแม่กำลังมัดล่ะ
ปานนี้เนาะ
นี่เป็นการมัดย้อมนะคะ มัดแล้วก็เอาไปย้อมค่ะ
ผู้สนิทนั่นคือเปิดคำคืนได้เป็นเพื่อน
ฮัลโหล
อยากไปเยือนไปเยี่ยมเมื่อเดือนพ่อนา
นี่ สนุกสนานมากค่ะทุกคน สุดยอดมันต้องอย่างนี้ค่ะ
จดหมาย
มันจาเรา
แม่เขียนบอกลูกน้อง
ทุกคนคะ ตอนนี้ชยาเห็นกลุ่มเด็กๆน่ารักแล้วค่ะ ทุกคนชยาดูนี่ชยาจะพาเบิงนี่ความน่ารักของเด็กน้อยค่ะ เฮ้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 เอ้าเอ้าเอ้ายู เอ้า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  เฮ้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 เอ้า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  เอ้าเอ้าอันนี้ชยามาทำคลิปแล้วเดี๋ยวมาเต้นน้ำเพลิน อ้าว